หมู่บ้านญาติมัตรี ต้นไม้รกนกรุมจุมกันกินลูกไม้ ปรึกษารายการกิ่งใบลูกนากะมันไม่ไปซ่าน ใครอยู่ตึกเพื่อนมาเรือนมาชานจนเข้าจานอยู่เหล่าเป็ด ที่นี่พวกเราเม็ดความดี โบราณบอกเพื่อนกินมันง่ายง่ายแต่เพื่อนตายมันง่ายยาก ลูกนาจะนักนะ คราวเราเป็นเศรษฐีเพื่อนมาเยือนถึงข้ามา พอเราพอเราไม่มีวาสนาเพื่อนก็ลาเรมไกล มาได้โลก ว่าสั้น สวัสดีนะคุณแม่ สวัสดีลูก สวัสดียามเช้า Good morning ลูก
มากันโอ้เลย
Good morning เลย <laughs> เลยจริงใจไม่กลัวเรา Good morning เปรี้ยวอะไรไม่กลัว เปรี้ยวว่าคนหลักแกงในห้างลูก
ครับผม
ก็อีกหลักแกงมันจะเข้างานดี <laughs> ที่นี่บ้านเราก็เรียกว่าบ้านยานมัตซี พอเมื่อคือตาซ้ายลูกแมนคือครอย ไส้ครอยก็เยอะ ที่นี่เดี๋ยวก็เราเป็นหมาเจดีในหมู่บ้านยานมัตซีลูก แม่นี่ ก็เรียกคุณนายครอยไปแล้ว แต่เดี๋ยวนี้อันไม่เนี่ยหรือจากคุณนายร้อยไปดีแล้ว ถ้านันดอนซักมันเปลี่ยน จากคุณนายกลับไปนี้
ก็รูปนั่งแต่
อันนี้เดี๋ยวไม่ได้เปรตก็ไปกัน
รูปนั่งแต่เวลา
ก็ไม่เหนือไปกันแล้วคุณเรา บางที่บางเรื่องคุณเรามันต้องไปใหญ่ยากหน่อย นั่นแหละลูก ที่นี่ว่าฉันนั่นเธอลูกเออเธอเป็นลูกเด็ดที่ไส้เลยคุณนายร้อยหรือไม่ก่อน บ้านเรามังกังลงเรามีบ้านอยู่ เรามีบ้านเยกองเพชร องหนามองช่วงองกี้องเหี่ยวเยกเวองตดกัน เคยสร้างองตด หกเหล่าหนึ่ง คนเกยกใจดีลูก แล่เป็นทรัพย์ไปปีเออ ทีนี้หลังจากที่ว่าหมดสมบัติ วันเดียวพอมึงตายวันนั้นเนี่ยลูกเออวันเดียวเจ้าบ้านเราพุ่งขัง อ้วนกันหมดคนจากพ่อกลับเป็นอ้วนเม็ด เพราะทำใจใครกินอะไรกันนะพี่คนช่วยอ่านมันก็ไม่องไหว้พระเม็ด พระคือว่าดูยามตุ้ง ยามตุ้งนี่คือว่าเบี้ยวก็ไหว้เบี้ยวหมากคนนั้นนะ ยามตุ้ง ไปปั่นเป็นเล็กยักษ์ธนาคารมาไม่ไม่ ตั้งยิ้มตั้งหัว บอกเขาขุดต้นวดวีเต้นอากูกูตะโกนนึกหรอก ปรับไม่ดีไปตัดทันสั่นว่าปริ้น ไม่ได้แรงคนเรา แก้ไม่ได้ครับ โอ้เล่กันมันบ่ายบ่ายเฉยลูก เล่นเล่กันมันบ่ายเฉย คนเราถึงไม่มีเมียก็เราบ่ายใจได้ใช่ไหมลูกครับแม่ ทีนี้สมบัติต่างๆหมดเพราะว่าท่านเป็นคนใจกว้างลูก กบต่างเพไม่ว่ากบต่างเปล่าเปียกต่างเปล่าไม่เปียกต่างเปล่าแห้งต่างเปล่าจุดไม่ติดมึงทำเป็นกบเม็ด ครบทุกคน ทีนี้ก็ต้านมาบ้านเราวัดมึงจะยาวมันเป็นรถกล้วย มากันอย่างน้อยเจ็ดพัน หัวอยู่นี้ตัวหัวอยู่นี้ปลายเท้าอยู่ปากอยู่เลยหรือพวกก็ต้าน หน้ามาแล้วก็ง่ายคนถึงร่องพันสามพัน เรื่องมาเวียนเทียนปลาลูกปลาล้านเวียนเทียนมาเอาต้านจากมึง ทีนี้เลิกจากเดี๋ยวผมตาย เก่งกันในงานจัดงานเกือวายกำใจเก่งได้ว่าคนจู้ก็ได้วะ อีกาที่เก่งในงานจู้เป็นคนตัวคนตัว รวยกันได้โอ้
ได้แรงก็ไป
รวยนี่ความรวยของเรา โอ่งหนามองเลยเกียดใจวินาตันตรูมัน ใครต้องการให้เสื้อผ้ามึงหรอ แล้วไม่คนจ้างคนรักวัดสามร้อยคน เครื่องพัดวัดเครื่องเครื่องป้าพังวัดอย่างน้อยสามสามสิบเครื่อง อันจะพอรักเก่งน้อยเดี๋ยวกัน ไม่รวมเสื้อผ้าอื่นที่ เฮ้ยเสียกี่ เกิน ป่ายออกป่ายเลยหมด นี่ นั่นแหละ
ไม่ต้องรอ
เด็กลงอ่ะ
ลองรอยลูก อยากนมมือหน่อย รอยลูก มันนั่งข้างมันนั่งข้างตานี่มาลูกว่า
ปึ้งเจ้ยเหรอ
พึ่งใจเออ
ปึ้งเจ้ยเจ้ยนะ
นึกว่าเหยียบขี้วัวก้า เออดีว่าท่านเออลูก ถ้าเราตาความไปแล้วเราเสียดายตัวอื่นต้องเรียนมีอยู่ที่บัวมังร่าง กูไปร้านที่ที่ไปซื้อพักบุกรักมัดเก้วโว มีคนขับประจำตัวเรียบร้อยไปถึงเก้รถรถโน่คุณนัวคุณแม่ได้มาคุณแม่ได้มาคุณนายกล้วยมา เอาพักบุ้งไม้รถ ตายรถปิดไม่เข้าเลย คนนู้นก็ให้คนนี้ก็ให้ให้เป็นไม่เอาเบียร์ นั่นแหละมันลองเล่นแต่โลกความรวยความรวยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างคือว่าเงินทองนี่ลูกเป็นเป็นสิ่งหนอกายแต่เป็นสิ่งที่จะรวมใจของคนทั้งโลก
ไปแรงกันตาย
คนรวยทำผิดคนรวยทำไม่ดี เอาเบียร์ไปจัดเอาเบียร์ไปให้คนโน้นคนนี้ กลับเป็นดี อ่าปนานเลยลูก ทีนี้ไปเรียกได้ลูก ทีนี้การขอบเพื่อนของมึงก็คือขอบต่างปีไม่ว่าเคย ทีนี้ยังหมดเพื่อนมึงต่างปีต่างปีได้มากกันเป็นพันเป็นร้อยไม่มีใครอันนี้ยังเลือดจัดเปรตอยู่ทุกตัว ไปไหนไม่รอด มวยบอยดีลูกกุตี้ ไอ้หมูเปรต ไอ้หมูเหยียดแมม ทำใจได้ใจได้ว่าปรือ ไม่ยอม ไอ้ตัวหน้าก็บอกยิงได้ดังยืนยืนยิ้มจุ้ยยืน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 ยิ้มเจ้ยไอ้เปรต หน้าด้านหลูเปรตได้ไม่รู้
ต้องใจนั่น
ปลูกใกล้ก็ไม่รู้แม่มเจอเปลือ แม่มเจอตู อันนี้ลูกอีตู หยุด แต่ยิ้มนี่ไม่ใช่ยิ้มตัวยิ้มกดกราบนก อันนี้รักยิ้มมันคือไม่ความรักยิ้มนี้รักยิ้มโกรธนั่น โทษใครอ่ะโทษใครมั่งอ่ะ แล้วกินได้แม่เอ้ยตัวตัว คนคนเดียวอ้วนมันก็มาแต่เจ้าคุณ เจ้าคุณน้อย แต่ใจเจ้าคุณน้อยไม่เจ้าคุณอ้วนเป็น ที่ไม่กล้าด่าไม่กว้างหยัดแหมม ด่าแหมมมันเจ็บเจ็บมั้ง ด่าเอาแต่มึงจะด่ากูด่าไม่ไปด่ากู เราดูได้อยู่ได้อยู่บอกว่าน้องท่านเป็นคนดี น้องท่านเป็นคนหน้าครบดอกแต่ได้อยู่อยู่นั้น ถ้าน้องท่านไม่ดีกันตอนนี้ก็เออสลาลูกเร็วไม่อยู่เร็วไปเร็วรู้กันเลย ต้นนึงเล่คนเดียวเนี่ยมองติดเพื่อนดวงติ เราได้อยู่เป็นน้องท่านเป็นคนดีเลยเราอยู่เป็นเพื่อนน้องท่าน ไล่ไม่ไล่กันอย่างน้อยเราพอได้เออได้ ได้ได้อยู่เป็นเพื่อนกันได้ปรึกษาเรื่อง ร้อยยิงได้โอ้ยถูแรง เออปวดหัว แต่ได้ได้จริงไม่ร้อยกันที่ด่าพวกเราก็ได้ทำไร ด่าก็ไม่ใช่กูปล่อยดิยิงด่ากูยิงกินได้เขา เออ นั่นว่าเจ้าลงเล่นนะ พอกูเริ่มตั้งหม้อข้าวหม้อเปลนนี่ก็เป็นทางเร็วเอาเอาลูกกุ้มมา เอากรวดไรเอาเกลือไร หนังตาหน้าหม้อเลยพวกเปรต เอาพอหม้อข้าวปรุงปั๊บกัดลิ้นหน้าหม้อก่อนเลย ใส่เมฆเกลือแต่ตัดรัดกระตังตด คนเล่นั่งมังไม้
เงียบ
ขอเสียงโว้ดิ
เห็นเรียบกริบ
ขอเสียงโว้ดิ
คือว่าก็ยกหัวคือว่าปิดปากหัว ไม่อ่านหัวกัน นี่มุกไม่เพ่ในวันนี้ เพิ่งซื้อมาจากบางอยู่เลยใช่ เออ ก็ว่าไปตามเรื่องกันนะ จืดตะกี้ จืดมั่งเก็บมั่งเป็ดมั่งก็ว่าไปแล้วมันก็เก่ง ดินเล่นนั่งนี่มันกันลำบากไม่ใช่ง่าย อืม อะไร หัวหัวก็มั่งแต่เป็นก็ไม่ใช่นั่ง งานเนี่ยเบื่อ หัวที่ก็ดี